ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 400 บาทที่ได้ทำคลิปการแลกเงินไปก่อนหน้านี้นะครับก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำและก็วิธีการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้ในคลิปเลยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android และก็ iOS นะครับการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ตามชื่อในคลิปได้นะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet ไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงิน TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับซึ่งผมได้ลงคลิปการแลกเงินไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับจำนวน 400 บาทนะครับใครต้องการติดตั้งดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นเนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยพอเราสมัครเสร็จนะครับเราสามารถทำเงินได้เลยเนาะในส่วนของเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ3เมนูนะครับเมนูที่1นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนเพื่อนนะครับอันนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความถนัดตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยการแนะนำเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีคะแนนเพิ่มเติมนะครับจากการทำเงินปกตินะครับเราสามารถกดแบ่งปันแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับต่อมานะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกรับเงินรางวัลนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet และก็ของรางวัลอื่นๆนะครับวิธีการแลกเนี่ยก็ให้เราดูจำนวนคะแนนในการแลกขั้นต่ำก่อนนะครับแล้วก็จำนวนเงิน 100 บาทนะครับกดไปที่ตรงลูกศรนะครับแล้วก็ใส่อีเมลของเราได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของอีเมลนี้ต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าตรวจสอบอีเมลได้ด้วยเนาะเพราะว่าของรางวัลเนี่ยเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลของเรานั่นเองนะครับเรามาดูที่ประวัติการแลกรับเงินรางวัลนะครับผมอันนี้ก็เป็นการตรวจสอบยอดเงินที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการแลกเงินไปเมื่อวันที่5เดือน7เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่9เดือน7นะครับผ่านมา4วันก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง4รายการเลยนะครับวิธีการเติมเงินเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่อีเมลของเราได้เลยในส่วนของการทำเงินนะครับก็จะเป็นการทำโครงการนะครับแล้วก็การตอบแบบสำรวจแบบสอบถามทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับไม่มีการ คลิกเว็บโฆษณานะครับหรือการดาวน์โหลดเกมต่างๆนะครับจะเป็นการทำแบบสำรวจเนาะสามารถทำตรงหน้านี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของอีเมลนะครับสังเกตชื่อนะครับผมมันจะขึ้นชื่อแบบนี้นะ4รายการที่ผมได้รับมานะครับรายการละ 100 บาท แล้วก็กดเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าที่เป็นลิงก์อยู่นะครับเนี่ยครับกดลิงก์เข้าไปก็กดเปิดผ่านตัว Google ขึ้นมาได้เลยนะครับทุกรายการเนี่ยให้เราทำแบบนี้เลยนะฮะในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet การเติมเงินเนี่ยง่ายมากๆนะครับกดผ่านลิงก์ได้เลยพอเรากดผ่านลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเติมเงินได้เลยนะพอเรากดเติมเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์ให้เรานะครับทำการใส่เบอร์ wallet ของเราลงไปทั้ง 2 ช่องให้เหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการกดเติมเงินได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยในการเติมเงิน 1 รายการนะครับถ้าเราทำการแลกหลายรายการเนี่ยเราก็ทำแบบเดิมได้เลย ต่อมานะครับรายการที่2นะครับก็กดเข้ามาที่อีเมลใหม่นะครับแล้วก็กดผ่านลิงก์เหมือนเดิมเนาะแล้วก็กดผ่าน Google ขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินเหมือนเดิมได้เลยนะครับเติมไปเรียบร้อยนะครับสำหรับรายการที่2นะต่อไปนะครับรายการที่3แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับตรงอีเมลเนาะแล้วก็กดย้อนกลับนะครับเข้าไปที่รายการที่3นะครับแล้วก็กดที่ลิงก์เหมือนเดิมได้เลยนะครับเปิดผ่านตัว Google ขึ้นมานะครับแล้วก็กดเติมเงินเหมือนเดิมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรายการที่3นะครับเงินก็เข้าทันทีเลย ต่อไปนะครับรายการสุดท้ายนะรายการที่4นะครับก็ทำเหมือนเดิมทุกขั้นตอนนะครับการเติมเงินเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมก็กดเติมเงินเหมือนเดิมใส่เบอร์ wallet ทั้ง 2 ช่องให้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับได้ทำการเติมเงินเรียบร้อยแล้วทั้ง 4 รายการนะครับเงินก็จะเข้า TrueMoney Wallet ทันทีนะครับเมื่อเราเติมรายการไปเนี่ยเงินมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นนะครับในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้รับนะครับจากการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet เมื่อกี้เลยนะครับรายการละ 100 บาทนะครับผมก็ได้รับเงินทันที เมื่อเราทำการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับอันนี้คือยอดเงินที่เติมเข้าไปเมื่อกี้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet แล้วก็การรับเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับทำง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับทางแอปทำได้ฟรีนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับตามชื่อในคลิปหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยสำหรับวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็น ก็จะมีวิธีการสมัครแนบไปให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยเนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android และก็ iOS นะครับการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ตามชื่อในคลิปได้นะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet ไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงิน TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับซึ่งผมได้ลงคลิปการแลกเงินไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับจำนวน 400 บาทนะครับ ใครต้องการติดตั้งดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลย หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับ ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับ ถ้าเรายังสมัครไม่เป็นเนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไร ใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยพอเราสมัครเสร็จนะครับ เราสามารถทำเงินได้เลยเนาะในส่วนของเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ3เมนูนะครับเมนูที่1นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนเพื่อนนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ ตามความถนัดตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลย การแนะนำเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีคะแนนเพิ่มเติมนะครับจากการทำเงินปกตินะครับ เราสามารถกดแบ่งปันแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ต่อมานะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกรับเงินรางวัลนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet และก็ของรางวัลอื่นๆนะครับวิธีการแลกเนี่ยก็ให้เราดูจำนวนคะแนนในการแลกขั้นต่ำก่อนนะครับแล้วก็จำนวนเงิน 100 บาทนะครับกดไปที่ตรงลูกศรนะครับแล้วก็ใส่อีเมลของเราได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของอีเมลนี้ต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าตรวจสอบอีเมลได้ด้วยเนาะเพราะว่าของรางวัลเนี่ยเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลของเรานั่นเองนะครับเรามาดูที่ประวัติการแลกรับเงินรางวัลนะครับผมอันนี้ก็เป็นการตรวจสอบยอดเงินที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการแลกเงินไปเมื่อวันที่ 5 เดือน 7 เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 เดือน 7 นะครับผ่านมา 4 วันก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง 4 รายการเลยนะครับวิธีการเติมเงินเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่อีเมลของเราได้เลย ในส่วนของการทำเงินนะครับก็จะเป็นการทำโครงการนะครับแล้วก็การตอบแบบสำรวจแบบสอบถามทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับไม่มีการ คลิกเว็บโฆษณานะครับหรือการดาวน์โหลดเกมต่างๆนะครับจะเป็นการทำแบบสำรวจเนาะสามารถทำตรงหน้านี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของอีเมลนะครับสังเกตชื่อนะครับผมมันจะขึ้นชื่อแบบนี้นะ4รายการที่ผมได้รับมานะครับรายการละ 100 บาทเราก็กดเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าที่เป็นลิงก์อยู่นะครับเนี่ยครับกดลิงก์เข้าไปก็กดเปิดผ่านตัว Google ขึ้นมาได้เลยนะครับทุกรายการเนี่ยให้เราทำแบบนี้เลยนะฮะในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet การเติมเงินเนี่ยง่ายมากๆนะครับกดผ่านลิงก์ได้เลยพอเรากดผ่านลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเติมเงินได้เลยนะพอเรากดเติมเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์ให้เรานะครับทำการใส่เบอร์ wallet ของเราลงไปทั้ง 2 ช่องให้เหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการกดเติมเงินได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยในการเติมเงิน 1 รายการนะครับถ้าเราทำการแลกหลายรายการเนี่ยเราก็ทำแบบเดิมได้เลย ต่อมานะครับรายการที่2นะครับก็กดเข้ามาที่อีเมลใหม่นะครับแล้วก็กดผ่านลิงก์เหมือนเดิมเนาะแล้วก็กดผ่าน Google ขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินเหมือนเดิมได้เลยนะครับเติมไปเรียบร้อยนะครับสำหรับรายการที่2นะต่อไปนะครับรายการที่3แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับตรงอีเมลเนาะแล้วก็กดย้อนกลับนะครับเข้าไปที่รายการที่3นะครับแล้วก็กดที่ลิงก์เหมือนเดิมได้เลยนะครับเปิดผ่านตัว Google ขึ้นมานะครับแล้วก็กดเติมเงินเหมือนเดิมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรายการที่3นะครับเงินก็เข้าทันทีเลย ต่อไปนะครับรายการสุดท้ายนะรายการที่4นะครับก็ ทำเหมือนเดิมทุกขั้นตอนนะครับการเติมเงินเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมก็กดเติมเงินเหมือนเดิมใส่เบอร์ wallet ทั้ง 2 ช่องให้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับได้ทำการเติมเงินเรียบร้อยแล้วทั้ง 4 รายการนะครับเงินก็จะเข้า TrueMoney Wallet ทันทีนะครับเมื่อเราเติมรายการไปเนี่ยเงินมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นนะครับในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้รับนะครับจากการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet เมื่อกี้เลยนะครับรายการละ 100 บาทนะครับผมก็ได้รับเงินทันที เมื่อเราทำการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับอันนี้คือยอดเงินที่เติมเข้าไปเมื่อกี้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet แล้วก็การรับเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับทำง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับทางแอปทำได้ฟรีนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับตามชื่อในคลิปหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยสำหรับวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็น ก็จะมีวิธีการสมัครแนบไปให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยเนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ